MSR นี่เหมาะไหม เอามาระบบ MSR แล้วมาเนี่ยมาที่ครอบครัวตัวเราเหมาะไหมสุดท้ายเนี่ยตัวเราเนี่ยให้อยู่สุดท้าย นี่แหละ เป็นความคิดของของมาสเตอร์ นะ และก็ถ้า ส่วนคนเดี๋ยวนี้ทั่วๆไปเขาก็จะสวนทางกับเราหมดแล้วนะกลุ่ม MSR ส่วนใหญ่ นะก็ส่วนใหญ่ก็จะคิดคล้ายๆแบบนี้ นะแต่ว่าตอนนี้โลกเรามันเปลี่ยน แล้วก็สังคมมันเปลี่ยน นั่นแหละมันเลยทำให้ ระบบการดำรงตนในสังคมเนี่ยมันเลยเปลี่ยนว่ามันกลับกันทิศทางของการคิดมันจะต่างกันกลับกัน แต่คุณนัทนี่ก็ดีงามที่ได้เป็นครูมาก่อนจิตตรงนี้มันมีอยู่จิตของเป็นผู้ให้จิตของอะไรต่างๆเนี่ยมันดีงามนะแต่ว่า เรื่องของปริยัตินั่นแหละศึกษาให้เข้าใจ นะแล้วก็ธรรมะเนี่ยมันมีทุกอย่างนะธรรมะแม้แต่ คาถา คาถานี่ท่องทุกวันหรือเปล่าคุณนัท
ค่ะท่องทุกวันค่ะ
ครูอากษา
ค่ะท่องทุกวันค่ะ
อ่าดีงามดีงามดีงาม อ่า อ้าวก็ดีงามนะ มุทิตาจิตกรุณาตรงนี้มันสำคัญนะมันเป็นกุศลจิต เป็นเจตสิก อ่ะ ก็ นะดีงามนะนัทนะ เดี๋ยววันนี้มาสเตอร์ก็น่าจะได้เวลา
ค่ะค่ะ
ก็คือ
ค่ะนก
อ่าคุณนัทถาม
ค่ะบารมีท่านมาสเตอร์ ค่ะแม่ครูเจอแตมค่ะค่ะ
ช่วงคำถามนี่ก็ มาสเตอร์ก็ได้อธิบายหลายๆอย่างนะได้เข้าใจกันหลายๆคนเนาะ ก็ ขอให้ทุกคน นะ มี กุศล ที่ถึงพร้อมนะ มันถึงพร้อมกันได้แล้วนะเพราะน้องทุกวัน แล้วก็แทบจะเกือบ ทุกเวลาด้วยซ้ำนะ มีสติ MSR ว่าง ตัว MSR เนี่ยมันคือตัวเรานั่นแหละคือปัญญาของเราตัวของเรา นั่นเรามีสติมีสัมปชัญญะใช่ไหม แล้วมี MSR คือมีตัวเรามีปัญญาแล้วก็มีความว่างมีสมาธิไอ้สมาธิปัญญาตรงเนี้ยมันอยู่ในระบบของ MSR อยู่แล้ว ทุกคนเวลาที่เราทำเนี่ยกลางคืนเนี่ยเราทำเนี่ยโน้มสภาวะต่างๆเข้ามาเนี่ยมันจะมีสมาธิไล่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 ไป เนี่ย แล้วสุดท้ายเนี่ย ไอ้ตัวปัญญาเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าทุกอย่างมันเป็นมันอย่างนี้ขันธ์ห้ารูปนามเป็นแบบนี้ นั้น มีสติ MSR ว่างและทำงาน โหมันสุดยอดเลยนะผลงานที่ออกมานี่ยังไงก็เป็นกุศล ยังไงก็สำเร็จ นะก็ ขอให้ทุกคน สำเร็จทั้งทางโลกและก็ทางธรรมกันทุกคนนะนะวันนี้ก็สวัสดี